สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเอ่อเนื้อหากันนะครับ จากธรรมะบรรยายของครูเมตตาอุทกพันธ์หัวข้อทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่าง จากช่อง YouTube เถรวาทวิถี ZEN อืม น่าสนใจมากครับว่าเอ๊ะการทำงานด้วยจิตว่างเนี่ย มันเป็นยังไง แล้วเราจะเข้าถึงสภาวะนี้ได้อย่างไรในชีวิตประจำวันของเรา
ค่ะ คือประเด็นนี้ดีมากเลยนะคะ เพราะมันเชื่อมโยงพุทธธรรมกับการใช้ชีวิตจริงๆเลย ไม่ใช่เรื่องทฤษฎีแบบเอ่อไกลตัว แต่เป็นการฝึกที่เอามาใช้ได้จริงเลยค่ะ ทั้งในการทำงานในชีวิตประจำวัน ท่ามกลางเรื่องวุ่นๆนี่แหละค่ะ
ครับ งั้นเรามาเริ่มที่แก่นของเรื่องจิตว่างกันเลยไหมครับ ครูเมตตาท่านยกอุปมามะพร้าวนาลิเกต้นเดียวที่อยู่กลางเอ่อทะเลขี้ผึ้ง ทะเลขี้ผึ้งนี่ท่านเปรียบเหมือนขันธ์ห้าใช่ไหมครับ พวกกายใจความรู้สึกนึกคิดที่มันเอ่อเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเหมือนขี้ผึ้งเลยเนาะ เดี๋ยวอ่อนเดี๋ยวแข็ง
ใช่ค่ะ ส่วนมะพร้าวต้นเดียวนั่นแหละค่ะ คือจิตเดิมแท้ จิตที่บริสุทธิ์ของเราที่ท่านบอกว่าฝนตกไม่ต้องฟ้าร้องไม่ถึงนะคะ คือสภาวะที่แบบไม่ว่าข้างนอกจะมีอะไรมากระทบเนี่ย แต่ข้างในมันนิ่ง มันไม่หวั่นไหวไม่เป็นทุกข์ไปด้วย
อ๋อ เข้าใจครับ แต่คำว่าจิตว่างนี่เอ่อบางทีคนอาจจะเข้าใจผิด คิดว่ามันว่างเปล่าไปเลยหรือเปล่าครับ แบบโล่งๆ คิดอะไรไม่ออก
อ๋อ ไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะ อันนี้สำคัญมาก คือท่านย้ำว่าจิตว่างเนี่ยไม่ใช่ความว่างเปล่าแบบไม่มีอะไรนะคะ แต่มันคือว่างจากกิเลส ว่างจากความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน ว่างจากความคิดปรุงแต่งฟุ้งซ่านต่างๆนะคะ
อ๋อ คือว่างจากสิ่งที่มารบกวนใจ แต่จริงๆ ในความว่างนั้นมีความรู้อยู่
ถูกต้องค่ะ ในความว่างนั้นน่ะ มีครบเลยทั้งสติ สมาธิ แล้วก็ปัญญาญาณ คือมันมีอยู่แล้วในนั้น เป็นความรู้ตัวที่สงบ แล้วก็เท่าทันอารมณ์เหมือนที่เขาเปรียบเทียบว่าน้ำกลิ้งบนใบบัวไงคะ ทุกข์หรือเรื่องอะไรเข้ามา ก็ไม่ซึมไม่ติดไม่เปียกใจ
โห ฟังดูดีมากๆเลยครับ แล้วการฝึกเพื่อให้เข้าถึงสภาวะนี้ล่ะครับ ครูเมตตาท่านแนะนำว่ายังไง ต้องไปเข้ากรรมฐานหนักๆไหมครับ
ไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นเลยค่ะ ครูเมตตาท่านเน้นมากๆเลยว่าต้องฝึกเท่านั้นเอง แล้วก็เป็นวิธีที่ท่านเรียกว่าขิปปาภิญญา คือเป็นทางลัด เป็นวิธีที่ง่ายและเร็วไม่ต้องรอเข้าคอร์สใหญ่ๆ แค่เราปฏิบัติในรูปแบบสั้นๆ ตอนเช้าตอนเย็น และหัวใจสำคัญเลยนะคะ คือการเอามาใช้ระหว่างวัน นี่แหละค่ะที่เรียกว่าทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่าง
ทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่างหมายถึงว่า ระหว่างวันไม่ว่าเราจะทำอะไร ก็ให้คอยสังเกตใจเราไปด้วยอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ คอยชำเลืองดูใจ เห็นใจที่ว่างอยู่บ่อยๆ ทำแบบสบายๆนะคะ ท่านใช้คำว่าทำเล่นๆ แต่ทำจริงๆ คือไม่ต้องไปเกรงไปเครียด แต่ให้ทำสม่ำเสมอ อย่างตอนเดิน ตอนวิ่งออกกำลังกาย หรือทำงานบ้าน ทำกับข้าวล้างจาน ก็ฝึกรู้สภาวะว่างๆนี้ไปพร้อมกันได้เลยค่ะ
อืมอืมทำเล่นๆแต่ทำจริงๆแล้วพอเราฝึกแบบนี้บ่อยๆมันจะช่วยให้เราเห็นอะไรชัดขึ้นครับ
ค่ะ มันจะทำให้เราเริ่มเห็นสองฝั่งพร้อมกัน คือเราจะเห็นทั้งความนิ่ง ความสงบ ความว่างข้างในใจเราเนี่ย แล้วก็เห็นการเคลื่อนไหวหรือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นข้างนอก เช่นร่างกายที่กำลังเดิน หรือสถานการณ์ตรงหน้าเคาะไปพร้อมๆกันเลย
อ๋อเห็นทั้งนิ่งทั้งเคลื่อนไหว
ใช่ค่ะ แล้วสภาวะจิตที่มันว่างและรู้ตัวแบบนี้นะคะ มันจะเป็นที่มาของการตั้งใจคิด ที่เรียกว่าสัมมาสังกัปปะ คือคิดอย่างมีเหตุผล คิดสร้างสรรค์ คิดดีๆ ที่ไม่ถูกกิเลสความอยากความโกรธมาครอบงำ ซึ่งมันจะต่างจากการเผลอคิด หรือการคิดฟุ้งซ่านไปเรื่อยเปื่อยที่ทำให้ใจเราไม่ว่าง แล้วก็เป็นทุกข์นะคะ
เข้าใจเลยครับพอพูดถึงจิตว่างเนี่ยผมก็นึกถึงคำถามที่เอ่อคนเคยสงสัยกันเยอะอย่างสมัยท่านพุทธทาสที่มีคนถามว่าจิตว่างแล้วจะทำงานได้ยังไงมันจะคิดได้หรอ
ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นความเข้าใจผิดคลาสสิกเลย จริงๆ แล้วเนี่ย จิตมันว่างจากกิเลสนะคะ ว่างจากความยึดว่าเป็นฉัน เป็นของฉัน แต่มันไม่ได้ว่างจากปัญญานะคะ ไม่ได้ว่างจากความสามารถในการคิดการทำงาน กลับกันเลยค่ะ จิตที่ว่างเนี่ย คิดได้ดีกว่า มีประสิทธิภาพกว่าเดิมด้วยซ้ำ เพราะมันเป็นการตั้งใจคิดอย่างที่บอก คือคิดด้วยสติ ไม่ใช่เผลอคิดไปตามแรงอารมณ์หรือความเคยชินเก่าๆ
แสดงว่าประโยชน์นี้ไม่ใช่แค่เรื่องลดทุกข์ทางใจอย่างเดียวแต่ส่งผลต่อเรื่องงานเรื่องความคิดสร้างสรรค์ด้วย แล้วครูเมตตายังพูดถึงเรื่องสุขภาพกายด้วยใช่ไหมครับเห็นมีอุปมาเรื่องอธิธาต
ใช่ค่ะ เพราะพอกิเลสมันน้อยลง จิตมันบริสุทธิ์ มันโปร่ง มันสบาย ไม่เครียด ไม่ทุกข์เนี่ย มันก็ส่งผลดีต่อร่างกายโดยรวมอยู่แล้ว อย่างที่ท่านยกเรื่องอธิธาตของพระอรหันต์ที่กลายเป็นพระธาตุได้เนี่ย ก็เพื่อจะชี้ให้เห็นพลังของความบริสุทธิ์ของจิต ว่ามันส่งผลได้ถึงระดับกายภาพจริงๆนะคะ
สุดยอดเลยครับสรุปแล้วจิตว่างที่ครูเมตตาสอนนี่ก็คือเอ่อธรรมชาติแท้ๆของเราที่จริงๆมันมีอยู่แล้วใช่ไหมครับการฝึกก็เหมือนแค่การปัดฝุ่นเช็ดกระจกให้กลับไปเห็นความใสความสงบเดิมๆไม่ใช่การไปสร้างอะไรใหม่ขึ้นมา
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ มันคือการกลับคืนสู่ตัวเราที่แท้จริง สู่ธรรมชาติที่บริสุทธิ์ของเราเอง ซึ่งก็คือหนทางสู่ความพ้นทุกข์หรือนิพพานนั่นแหละค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่สัมผัสได้จริงในชีวิตปัจจุบันเลยนะคะ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอะไรเลย
ครับผมท่านใดสนใจอยากฟังธรรมบรรยายฉบับเต็มๆในหัวข้อ ทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่างนี้ ก็สามารถเข้าไปฟังเพิ่มเติมกันได้นะครับ ที่ช่อง YouTube เถรวาทวิถี ZEN ครับ
แล้วก็ประสิทธิภาพมาสู่ชีวิตเราได้จริงๆ ลองนำไปปรับใช้ดูนะคะ แล้วก็อาจจะทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนให้เรากลับไปคิดกันดูว่า ในเมื่อสภาวะรู้ที่ว่าง สงบเป็นอิสระเนี่ย มันเป็นธรรมชาติเดิมแท้ของเราอยู่แล้ว แล้วมันมีอะไรกันแน่นะ ที่เหมือนเป็นมารหมอกบางๆ คอยบดบังเราอยู่ทำให้เราเข้าถึงสภาวะนี้ได้ยากเย็นเหลือเกิน ท่ามกลางชีวิตที่มันรีบเร่ง วุ่นวายในแต่ละวันของเรา
ครับ น่าคิดมากครับ พบกันใหม่ อี พี ต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ